สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ สี่ ประตูรุ่นยอดนิยมของ Ford เราเลย Ranger XLS แต่งหนักจัดเต็มนะครับ สไตล์แบบ Black Edition ต้องคันนี้เลยนะครับ XLS ราคาพิเศษนะครับ ตอนนี้ลดเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จากราคาปกติ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หรือลูกค้าเลือกแบบโปรโมชั่นที่สองนะครับ เรามีโปรโมชั่นแบบฟรีชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ให้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนทักมาหาอั๋นฟอร์ดได้เลยนะครับ เดี๋ยวอั๋นพารับชมกันดีกว่า ว่าการตกแต่งของเจ้าสีดำสี่ประตูออโต้คันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของชุดแต่งของเรากันเลยนะครับ เป็นชุดแต่งยอดนิยมนะตอนนี้เลยนะครับ เป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองนะครับ คันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าตัวทรง Victor นะครับ เลือกไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ตำแหน่งสีขาวแบบนี้ให้เลย ส่วนไฟขอบกระจังด้านหน้าของเราเลือกเป็นแบบไฟสีน้ำเงินนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนโคมไฟหน้าของเราเรามีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้แล้ว พร้อมกับตัวครอบไฟหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มให้ คันนี้นะครับทำกระจังหน้าดำเงา ตัวกันชนด้านหน้าก็ดำเงาอีกเช่นกันนะครับ กันชนด้านหน้าของเขาเป็นกันชนของตัว Victor ครอบทับกันชนหน้าเดิมนะครับ มีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่ง พร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานมีมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ด้านหน้าของเราเนี่ยเรียกว่าดำเงาโดดเด่นมากๆเลยนะครับ จุดต่อมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อของตัวชุด Victor นั่นเองนะครับ ครอบทับคิ้วล้อเดิม แล้วก็ล้อแม็ก คันนี้เราเปลี่ยนจากล้อเดิมจากโรงงาน สิบเจ็ด นิ้ว คันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ จับคู่กับตัวยางดีเซนตินะครับ สเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ขอบ ยี่สิบ นั่นเอง ล้อแม็กเป็นลายก้านตัว Y แบบนี้ดำเงานะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยนะครับ พอเปลี่ยนยางแล้วก็จะเต็มซุ้มล้อแบบนี้เลยนะครับ ตัวยางเขายาง เอ ที All Terrain ก็ดอกยางก็จะใหญ่ๆนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็จะเลี้ยวไม่ติดในส่วนของบังโคลนด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยนะครับสำหรับสเปคยางที่เราติดตั้งให้ พร้อมกับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำแบบนี้ให้เลย ปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็นแมนนวลอยู่ราวหลังคาทรงสปอร์ต สีดำด้าน กันสาดทั้ง สี่ จุด ฟิล์มรอบคันเราเลือกเป็นเกรดเซรามิกให้เลย รองเบ้ามือจับนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ชายบันไดเดิมๆจากโรงงานมีมาให้ และคันนี้มีลูกเล่นนะครับ ขอบกระบะอ่ะตัวขอบประตูนะครับทั้ง สี่ จุดนะครับตัวนี้เราใส่ในส่วนของชุดแต่งของตัว Victor ด้วยตัวกาบข้างประตูนั่นเองนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับก็ทำให้ตัวด้านข้างของเราดูมีมิติมากขึ้นด้วยสำหรับตัวประตูรถของเรา และอีกหนึ่งไฮไลท์คันนี้นะครับ roll bar เหล็กของตัว Extreme นะครับตัวนี้ก็ออกแนวแบบเท่ดุดันด้วยนะครับสำหรับ roll bar ของค่าย Extreme นะครับตัวนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่ สาม มีไฟถอยแบบ แอล อี ดี นะครับติดสติกเกอร์เพิ่มเติมคำว่า Raptor นะครับบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของคันนี้กันต่อเลยนะครับด้านท้ายคันนี้เราติดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้เป็นไฟแต่งรุ่นท็อปนะครับก็ทำให้ตัวรถฟอร์ดของเราดูโดดเด่นขึ้นมานะครับเพราะว่าไฟท้ายเดิมเขาเป็นหลอดแบบไฮโดรเจนหรือหลอดไส้นั่นเองนะครับติดกับท้าย FORD นะครับตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำเงาอีกเช่นกันนะครับไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้ กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ พร้อมกับกระบะ liner นะครับ เดิมๆจะอาจที่เราติดตั้งให้เป็นของ Ford ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับ XLS ตัว สองพันยี่สิบห้า คันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังมาให้แล้วรอบคันเลยนะครับ มี power outlet ด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังอีกเช่นกันนะครับ พร้อมกับ อุปกรณ์นะครับในการอำนวยความสะดวกครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นกุญแจของเราก็จะเป็นรีโมทระบบไฟหน้าแบบอัตโนมัติ หรือไฟหน้าออโต้นั่นเอง พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ สี่ ทิศทาง หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลหน้าจอกลางก็เป็นดิจิตอลขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ชนิดน้ำมันเป็นแบบดีเซลนั่นเองนะครับ การบริโภคน้ำมันรุ่นนี้นะครับ XLS ของเราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่ กิโลลิตรนะครับ ก็เรียกว่าประหยัดมากๆสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ต่อภาษีก็ถูกด้วยนะครับ และที่สำคัญโปรโมชั่นก็ดีมากๆ และแต่งออกมาหล่อแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจการออกรถ สี่ ประตูนะครับ รถ Ford นะครับ ก็ทักเข้ามาหาอั๋นฟอร์ดได้เลย ยินดีให้คำแนะนำก่อนออกรถใหม่ทุกรุ่นนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ